สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องjaaeakscrochet นะคะ วันนี้จะพามาถักกระเป๋าลายพัดนะคะ กระเป๋าใบนี้ทำด้วยกัน3สีนะคะ แล้วก็จะมีสายทำเป็นห่วงง่ายๆแบบนี้นะคะ ขนาดของตัวกระเป๋าก็มีขนาด 26 เซนนะคะ กว้าง 26 ยาว 26 นะคะ ค่ะ และก่อนที่จะมาติดตามวิธีทำนะคะรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะ เรามาติดตามวิธีทำกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ใช้ไหมพรม3สีนะคะ เป็นไหมพรม4พลายยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้ใช้เข็มเบอร์ 5/0 หรือ 3.0 มม.นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำโซ่ 52 นะคะ2 3 4 5 นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีมาถักให้เพื่อนๆดูเป็นสีฟ้านะคะ จะได้มองเห็น เราจะเริ่มต้นโซ่2 เราจะถักทีย้อนกลับไปนะคะ 1 2 หลักที่3นะคะ แต่จะแทงที่โซ่ที่3นะคะ การถักทีนะคะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงหลักที่3ค่ะ มี3ห่วงแบบนี้รวบทั้งหมดนะคะ โซ่2นับเป็น1หลักก็เป็น2ทีในหลักเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ 50 ครั้งนะคะ ถักที 50 ครั้ง ในหลักถัดมาเลยนะคะ ในทุกหลักหลักละ1นะคะ นับ1นับ2นะคะ เราจะแทงผ่านเส้นเดียวแบบนี้นะคะ 3นะคะ 4นะคะ ถักยาวไปจนถึง50หลักนะคะ จะได้แบบนี้ สุดท้ายให้เราถัก V หรือถัก T นะคะ 4 ครั้ง หรือ 2V นั่นเองนะคะ ถัก T ไป 4 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ สำหรับมุมทั้ง2ด้าน 2 นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักวนกลับมานะคะ โดยถักทีอีก2ครั้งในหลักเดิมนะคะ รวมกันเป็น4นะคะ ตรงนี้นะคะ นับ3นะคะ อีกครั้งหนึ่งก็เป็น4นะคะ จากนั้นถัก50ครั้งนะคะเดี่ยวๆเหมือนครั้งที่แล้วนะคะเหมือนที่เราทำมา ในหลักที่ตรงกันนะคะเริ่ม นับ1นะคะ ปลายไหมที่เหลือให้ถักรวบไปด้วยดังตัวอย่างนะคะ2 3 4นะคะแบบนี้นะคะ ถักไปจนถึงหลักสุดท้ายให้นับให้ครบ50นะคะ เราต้องนับหลักด้วยนะคะ จากนั้นจะเหลือหลักสุดท้ายอยู่ที่หลักเดียวกับหลักแรกให้ถักไป2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ จะตรงกันนะคะ1นะคะ หลักสุดท้ายหลักที่2นะคะ จากนั้นเราจะถัก C หรือเลื่อนห่วงเข้ากับ โซ่แรกนับไป2หลักนะคะแล้วก็แทงเลยนะคะ ในหลักที่2โซ่ที่2นะคะ เปลี่ยนสีในจุดนี้นะคะถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนสีนะคะ แถวที่2ถักโซ่นะคะ1 2 3นะคะ แล้วก็ถัก F ไป2ครั้งในหลักเดียวกับโซ่นะคะ ลายพัดจะทำด้วยกัน5หลักต่อ1ลายพัด จุดเริ่มต้นให้ขึ้น3ก่อนนะคะ นับไป2ลงหลักที่3ถัก X นะคะ คือเว้น2นั่นเองนะคะ ถัก X นะคะ เสร็จแล้วถักลายพัดโดยการข้าม2หลัก1 2ลงในหลักที่3ตรงนี้ถัก 5F นะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ1 2 3พันหัวเข็ม มี3ห่วงปลดทีละ2แล้วรวบ4 5นะคะ เสร็จแล้วนำไปถัก X นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ นับ 1 2 ลงในหลักที่3ถักคอทอหรือ X นะคะ เกี่ยวขึ้นมามี2แล้วรวบ แล้วก็ทำลายพัดต่อนะคะ เว้น2หลัก F 5 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนได้ความยาวที่ต้องการ เพียงแต่เราจะสับหว่างลายพัดนะคะ ให้เพื่อนๆถัก แถวที่2และ3สลับกันไป นะคะ จนจบงานนะคะ เดี๋ยวให้จบแถวที่1ก่อนแล้วเพื่อนๆจะเห็นแพทเทิร์นขึ้นนะคะ ถัก X นะคะ ข้าม2หลัก หลักที่3ถัก X นะคะ แบบนี้นะคะ ถักไปให้รอบชิ้นงานนะคะ ค่ะ เราเปลี่ยนมาเป็นสีดำนะคะ เราถักขึ้นมาแล้ว 3F นะคะ ก็เหลืออีก 2F แล้วก็ถักเติมไปนะคะ ในหลักแรก หลักเดียวกับหลักแรกนะคะ 2F 1 2 นะคะ เสร็จแล้วให้นำไปถัก C นะคะ ในโซ่ที่3ของหลักแรกนะคะ คือตรงนี้นะคะ ก่อนจะถัก C ก็เปลี่ยนสีเข้ามานะคะ แล้วถักเอาสีชมพูถัก C อย่างนี้นะคะ แถวที่2โซ่1นะคะ เริ่มจะสลับสับหว่างลายแล้วนะคะ ไหมเราจะเอาไหมขยับตามขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถัก X ไปนะคะ ตอนเริ่มต้นให้ขยับไหมทุกครั้งนะคะ ตรงนี้ เวลาขยับให้เราดึงให้แน่นนะคะ ตรงนี้จะเริ่มทำลายพัดแรก ตรงช่องกลางนะคะ ที่เราถัก X ไว้นะคะ ทำ F 5 ครั้งนะคะ ต่อไปจะง่ายแล้วนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ นับ1 2อันที่3นะคะแบบนี้นะคะถัก X 1ครั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักลายพัดต่อไปเลยนะคะ ลายก็จะซ้ำๆอยู่แบบนี้นะคะถักไปจนรอบชิ้นงานนะคะ ถัก X นะคะ ทำไปให้รอบชิ้นงานนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอันนี้คือด้านข้างนะคะก็กระเป๋าก็จะตั้งขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราถัก C เลยนะคะ เปลี่ยนสีสลับสีตามต้องการนะคะตอนนี้ก็จะถึงคิวสีดำนะคะ ก็เอาเกี่ยวเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็ขยับไหมขึ้นมาทุกครั้งที่ถักนะคะ โซ่3นะคะ ในแถวที่3ก็จะเหมือนกับแถวแรกแล้วนะคะถัก2 2F ในหลักเดียวกับโซ่นะคะ ไหมก็ตามขึ้นมานะคะ ปลดทีละ2นะคะแล้วก็รวบ อีกครั้งหนึ่ง เว้น2นะคะ1 2 3นะคะ ลงอันที่3ถัก X นะคะ ก็ทำลายพัดตรงกลางนะคะ5ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ทำสลับแถวที่2และ3ไปเรื่อยๆให้ได้ความยาวตามต้องการนะคะ ตอนจบแถวก็อย่าลืมสลับสีเข้ามานะคะ แล้วก็ ขยับไหมตามมานะคะ ก็จะเป็นการถักแถวที่2และ3นะคะ สลับกันไปเลยตามแพทเทิร์นที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ ก็ทำให้ได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็หยุดนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ความสูงตามต้องการเลยค่ะ ตอนนี้เราทำความสูงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงปลายเราจะเอาแค่2สีนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดนะคะ ทำตามชอบนะคะ ปลายไหมตรงนี้ซ่อนด้านในนะคะ ใช้เข็มโครเชต์เกี่ยวซ่อนเอานะคะ ถักขอบด้วยการถักเลื่อนห่วงหรือถักซีนะคะ ขึ้นโซ่1เส้นเดียวแบบนี้นะคะ ให้เกี่ยวเส้นเดียว เกี่ยวเส้นด้านในนะคะ ถักไปรอบชิ้นงานนะคะ พยายามใช้น้ำหนักมือให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าขอบกระเป๋าจะได้ไม่ย่นนะคะ จะได้สม่ำเสมอกันสวยงามนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทำให้รอบนะคะ สุดท้ายก็ถัก 4 ไปธรรมดานะคะ ตัดใหม่ได้เลยนะคะ ดึงออกแล้วก็ ดึงขึ้นดึงลงนะคะ เก็บข้างในให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือสายกระเป๋าจะทำเป็นห่วงง่ายๆนะคะ ทำ2เส้นนะคะ เส้นหนึ่งยาว22ห่วงหรือแล้วแต่เพื่อนๆต้องการเหลือปลายไหมสำหรับเย็บนะคะ เริ่มต้นด้วยการคล้องมาเป็นวงกลมนะคะเราจะถักโซ่5นะคะ 1 2นะคะ3 4 5นะคะ หลังจากนั้นพันหัวเข็ม3รอบ ทำพอ3คอลงในโซ่แรกนะคะ ตรงนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมา ให้ปลดทีละ2ห่วงนะคะ มี5ห่วงนะคะ ปลด2นะคะ พันหัวเข็มปลดอีก2พันและปลดอีก2เหลือ2ห่วงเดี๋ยวรวบทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นได้แบบนี้นะคะ1ห่วง ต่อไปโซ่5ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม3รอบ ทำพอ3คอนะคะลงในโซ่แรก โซ่ที่1ปลดทีละ2ห่วง พยายามดึงความสูงให้เท่ากับโซ่5นะคะ ให้ balance กันนะคะ รวบนะคะ ทำ22ห่วงนะคะ เราจะเริ่มถักรอบนะคะโดยการถักโซ่1วนกลับมาแล้วก็วนกลับไปนะคะ ถัก 10x นะคะลงไปในห่วงนี้ก่อนครึ่งแรกนะคะ10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าให้โซ่หรือห่วงบิดนะคะให้มาด้านเดียวกันนะคะ ถักต่อไปอีก10ครั้งในห่วงถัดมานะคะ จะได้แบบนี้นะคะ พอมาถึงห่วงสุดท้ายให้เราถักเติมเข้าไปอีก10หรือถักวนเป็น20ครั้งใน1ห่วงนะคะสำหรับห่วงสุดท้ายและห่วงแรก ดูแพทเทิร์นประกอบนะคะเขียนไว้ให้แล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ทำไปให้รอบนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายเราก็ ถัก C เลยนะคะ ทำขึ้นมา2ชิ้นนะคะ น้ำหนักมือพยายามทำให้เท่ากันนะคะ เวลาเย็บนะคะก็จะเย็บแค่1ชิ้นนะคะ1จุดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงขอบอีก1จุดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับกระเป๋าก็ประมาณ26เซนนะคะ กว้างยาวเท่ากันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจงานชิ้นนี้นะคะก็ลองทำกันดูได้นะคะถ้าหากชอบก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีและขอบคุณทุกการรับชมค่ะ